โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมกันเช่นเคยครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ EstLenRai ครับวันนี้เราอยู่ที่เกม Minecraft นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราก็ อย่างที่บอกกัน เราจะเอาแครอทไปนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่เราจะเอาแครอทไปนี่เตามีนี่อยู่นะฮะ โอเค แล้วทำไมเราไม่ย่างสองเตาวะเนี่ย เอาใส่ถ่านใส่ไม้เข้าไปก็ได้เอาเอา เอาไม้ไม้ไม้ใส่ ไม้ใส่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าสักแปดนะครับใส่ไม้เข้าไปแล้วไปย่างปลาสัก นี่ เอา เอาไก่แบ่งออกมานะครับ สิบสามย่างตรงนี้ปึ๊บ ได้ปลามาแล้วอ๋อกินปลาบ้างโอเคเราก็จะไป อย่างที่บอกอย่างที่ว่ากันนะเดี๋ยวเราจะไปเอาเห็ดตรงนี้ก่อนนะครับอันดับแรกเราจะต้องไปดู fortune นะครับ โอ้เดินเมื่อกี้ก็ได้แผลเพียบเลย fortune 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 ชิงอ่าไหนล่ะ fortune นะครับก็ เดี๋ยวเราก็เอาสมุดออกมานะครับ lapis ไม่ออกมา lapis มา ใส่ป้ายใส่ป้ายได้ยังได้อะไรไม่รู้ยังได้อะไร เอาพวกดีกว่าพวกใส่ใส่ให้สมุด Unbreaking ใช้ใช้ใช้เลเวลใช้แปดเลเวลอ่ะก็ได้ Unbreaking อ่ะคุ้มไปละ ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่เนาะ อ๋อแต่ว่ามันจะมีอย่างอื่นติดมาด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาเอาขวานนี่ก่อนขวาน Unbreaking สองนะเอฟซีไปปังมาแล้วไม่ไม่เห็นมันเคลือบอะไรเลย โอเคจากนั้นค่อยใส่ไปก็ได้ ของใหม่มาครับ ได้ของใหม่มา ได้อะไรมาไม่รู้ Emergency ก็คือมันไม่คุ้มอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วเรา เอาแครอทเท่าที่ได้นะครับไป ไปนี่ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นฮะก็นี่กำลังเติบโตเลย ก็ได้อยู่หรอมั้ง คิดมากครับ แค่เกม นะครับเรามี ภารกิจที่ต้องไปทำนะครับก็คืออย่างที่เรารู้กันนะครับ เป็นนักรบ ได้เยอะได้เยอะเยอะเยอะ โตหมดแล้วนี่เก็บไปสิ นะครับ เอ่อ อย่าปล่อยให้มันโตเล่นอย่าปล่อยให้มันโตค้างไว้นานเพราะว่าการปล่อยให้มันโตไว้ค้างนานก็เราจะไม่ปล่อยให้มันโตค้างไว้นาน ข้างในนี้ไม่ค่อยเกิดเลย โอเคจากนั้นเรา เราปลูกก่อนนะเราปลูกก่อน ปลูกชดเชยชดเชยคืนปลูกชดเชยชดเชยคืน แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะฮะ แบบนี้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  แบบนี้ ปั๊บชึบชับชึบ แบบนี้ได้แล้วโอ้โห ไม่พอ ไม่คิดว่าเลยว่าไม่คิดเลยว่ามันจะไม่พอ เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้พวก ถ้ามีฟอร์จูนจะดีมากเลยนะ ใช่ป่ะในการทำ enchant เราต้องมี fortune เพราะฉะนั้น มันโตแล้วมันเสียเปล่าขออนุญาตพาไปเก็บ อืม อ๋อ ไงโล่งดีป่ะ โอ้โห นี่ไงล่ะครับได้มาเยอะเลยจากนั้น ก็ปลูกใหม่ซะ ปลูกใหม่ก็ง่ายๆมากครับ เดี๋ยวเราจะไปนอนที่บ้าน Villager กันนะฮะหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จนะฮะตรงนี้ค่อนข้างเสียงดัง ผมรู้แล้วทำไมเขาไม่เลี้ยงไก่ใกล้ ใกล้บ้านนะครับใกล้ทางเดิน อ้าว ต้องใช้โฮม <laughs> เออ เออ มั่วจังเลยเรา อ้าว แค่นี้บ้างมั้ง หกสิบกว่าต้น พอปะ เอาอีก เอาไปฟาร์มก่อนเผื่อจะได้ได้ของเพิ่ม โอ้โห <laughs> มันไม่หมดสักทีฮะ อย่างนี้สิก็จะหมดเป็นไก่ออกเรื่อยๆฮะ มันล้นเราได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค เอา อันนี้คืออะไรเนื้อไก่ที่ตายแล้วเหรอ มีด้วยเหรอ <laughs> เกิดว่าโยนโยนจนมันเจ็บอ่ะ ได้ได้เนื้อไก่มาเยอะเลย โอเคงั้นเราไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวเราไป ฝนตกด้วยนะ นี่คือตอนกลางคืนใช่ไหมเนี่ย มืดแล้วเหรอ ยังนะครับ โอ้โหลาปิดก็ยังไม่เสร็จอะไรก็ไม่ได้เสร็จ เราเก็บของก่อนนะไม่คุ้มเลยเนี่ย ตัวแตกตายไม่คุ้มเลย เออถ้า ทำอย่างนี้ได้เลเวลเท่าไหร่วะเลเวลขึ้นง่ายไหม โอ้ขึ้นน้อยเหมือนกันนะไม่คุ้มเลยสู้เราไปเลี้ยงเอาอยู่ โอเคเดี๋ยวเราก็ มาเก็บของนี่ เราปิดเก็บแล้วก็ หนังสือเก็บนะครับน่าจะหมดแล้ว เอาแครอทไปให้รีเวทนะครับ Ravager นะครับ เอาแครอทไปให้ Ravager เอาทำทำไอ้นี่ด้วย เอ่อ เลเชอร์นะครับเลเทอร์เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหนังสัตว์มาทำหนังสือก่อน ได้เวลาฟาร์มพิซซ่าเกมอีกรอบนึงไป โอเค ได้มาแล้ว จากนั้นก็คราฟเป็นกระดาษ เดี๋ยว มันได้เกลือใช่ปะ ก็คือคราฟเป็นกระดาษ แบบนี้ สามอันนี้ อ่า ก็จะเป็นกระดาษ โอเค จากนั้นเอากระดาษ เพียง เอากระดาษ มาทำเป็นหนังสือ ต้องใช้หนังวัว เท่าไหร่นะ อืม หนังวัว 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 อ๋อ เราไม่ได้เลี้ยงวัวขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เออ อืม หนังวัว หนังวัว สเต็กด้วย เอาวีด อะไรวะเนี่ย เอาวีด อ่า อ่า ออกวัว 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 นี่คือการออกวัว เฮ้ย รักกัน รักกัน ออกแกะบ้างไหม ออกแกะ อือ ออกแกะก็ได้เวลเหมือนกันดีกว่า เป็นการฟาร์มเลเวลแบบสุภาพ มาแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยมาแล้ว โอเค ก็ได้มาแล้ว เรา เราก็ไปคราฟต่อครับ อือหือ วันที่สามสิบหก ไปอย่างรวดเร็วตอนอยู่ หนังสือ หนังสือจ้า เออ หนังสือ ได้แค่สองเล่มเอง อืม หนังสือสองเล่ม เอ่อ เราต้องการสามเล่มนะครับ เพื่อที่จะทำโต๊ะ นะครับ เนี่ย ไม่ใช่ เนี่ย เราต้องทำอย่างนี้ สามเล่ม ก็ได้เลยนี่หว่า อ่า ไปเอาเล่มเปล่ามาอีกเล่มหนึ่ง เอ๊ะถ้าเรา เอาขออีกตัวหนึ่งแล้วกัน เออนั่นแหละ ไหนอะ โอเค มันก็จะได้เป็น สามนะครับ อืม นั่นแหละ เดี๋ยว ได้มาเป็นสาม โอเคจากนั้นก็ คราฟเลยเรามีไม้อยู่แล้ว ชิว ชิว ไปลองดูก่อน เอาไปแค่เดียวแหละหมดแล้วเนาะเก็บแค่นี้แครอทไปตรงนี้ไป อ่า เดี๋ยว โอ้ โอ้ ไม่นะ เดี๋ยว เราจะต้อง พักก่อนใช่ไหม เดี๋ยว อยากไฟกับ Enderman อีกสักตัวหนึ่งอ่ะ Enderman อยู่ไหนโอ้มี มีแม่มดมา โอเคนอนก่อนดีกว่าครับ มอดมันเยอะ เออพลาดท่าเอาเกมจะไม่สนุกแล้วนะครับ โอเคนะ โอเคนอนก่อนดีกว่า ชึบ ชา โอเคครับ นอนแล้วก็ เดี๋ยวเราออก แต่เช้าตรู่เลยนะ ไป เอ้ย อ๋อไม่ใช่เนี่ยมันต้องทำนี้เนี่ยไอ เราต้องเอาไม้มาทำสแลบนะครับ ไม่ใช่ เนี่ยมันจะได้สลับนะครับเอาสลับมันตรงสลับสามใช่ไหมเอาหกอันพอไหมเนี่ย ไม้มาทำสลับเอาอะไรออกเอาไข่ออก ไปเก็บมันมาทำไมนั่น เพราะฉะนั้นเราน่าจะทำนี้แหละถูกแล้ว เออนี่ไงนี่ไงเนี่ยจะขึ้น เอ้าทำแค่นี้เองเหรอ <laughs> เนี่ยมันเดี๋ยวมันเที่ยวขึ้นเดี๋ยวมันไม่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้แล้วล่ะไปเราจะไป ซึ่ง มันกินเวลานานนะครับไปกันเลย โย ออกเดินทางครับแต่เช้าเลย ตกเขาตัวแตกไม่ใช่ละ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เกมมันก็จริงๆแล้วเราปั๊มเลเวลมาแล้วสุ่มเอาได้นะ เออ มันก็มีวิธีปั๊มเอาเอาแบบไหนเอาเอาทีละแบบแล้วกันก็ไหนๆเราก็ทำแล้วนะครับเราจะไปอันนี้แต่ว่าตรงนี้มันก็ มันก็โอเคมันก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เป็นอะไรมามันก็ต้องเสียเพิ่มอีกเหมือนเดิมนะ ใช่ปะ คืออันนึงอ่ะคือจะทำแล้วจบเลย เราจะต้องมาเสียเราพิษเรามีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะต้องมาเสียเลเวลนะครับ เราจะต้องมาเสียเลเวลใน ถามจริงไอ้หมึกตัวนี้เก็บได้ปะ เก็บเก็บแล้วมันจะทำอะไร ไม่ได้อะไรเลยเราเราไปทำเขาทำไมวะเนี่ย นะถ้าเราเดินตรงมาอย่างนี้ครับเราก็จะเจอกับ เจอกับเจอกับที่นอน <laughs> นะครับแล้วเราเดินตรงมาเราก็จะกลับไฟไหม้ครับ ซึ่งในไฟไหม้นี่แหละก็คือทางที่เราจะไปถึง เนเธอร์ พอเราไปถึงเนเธอร์เออ หมู่บ้านเราอยู่ทางไหน หมู่บ้านเราอยู่เขานี่แหละจำได้ เนี่ยมอง ปีนขึ้นไปนี่ก็ถึงแล้ว อย่ามาเนียนอย่ามาเนียนหลบหลบไม่ได้หรอ ทางสบายๆเราไหมเราไม่ไปวะเนี่ย มาทางเดียวกันไอ้วัวเนี่ย <laughs> แล้วผมจะบ่นอะไรของผมเนี่ย เอามาละ ถึงบ้านเลยเห็นปะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็กินอาหารสักหน่อย สามขีดกำลังพอดีเขาว่ากันมากัน โอเคเราจะมีสเต็ป ขัง <laughs> อันนี้มีอาชีพอยู่แล้วใช่ไหม เขามีอาชีพทำไหมเนี่ย ถ้าเราถือนี่จะมีคนเข้ามาไหมวะ อ๋อเดี๋ยวโยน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 ไก่ให้ไข่แถวนี้ก่อน เออ ฟาร์มไก่ฮะ เรียบร้อยได้สองตัว นั่นแหละมาทางนี้ มันจะมีคนตามมาไหมถ้าทำ ที่เดเจอร์เขาใช้อะไรล่อนะ ตรงนี้เลย อืม แครอทหรอ ถือแครอทแล้ว Villager มาแล้วครับ ไม่มาไหม ชึบ เฮ้ย เขาไม่สนใจเลย เฮ้ยมองแล้วมองแล้ว เข้าไปแล้ว เอาแล้วออกมาทำไมอ่ะ เออ แลกกันนี้ก็ดีไม่ต้องทำ มาเนี่ย ออกมา วันนี้ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เออ บังเอิญว่าผมทำไม่เป็นอะ มันเข้าไปเอา จริงๆแล้วเราต้องเอา ตัวนี้ออก โอเคแล้วตั้งใหม่ ไอ้นั่นก็จะหายไปใช่ปะ เอา ถ้ามันหายไปเอ้ย โอเค ถ้ามันหายไปแล้วก็แสดงว่า โอเค เดี๋ยวเรานอนคุมตรงนี้ไว้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ นอนไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้าครับวันที่ หกสิบสี่ มาถึงแล้ว ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเดนเชอร์ เห็นไหมตรงนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ